กรุ่งของเราน่ารักมากวันนี้ให้เกียรติ
ฮัลโหลฮัลโหล ได้ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินอยู่ ได้ยินค่ะ
ได้ยินผมไม่ได้ยินนะ
เขาไม่ได้ยิน นายกไม่ได้ยินเพราะไม่ได้หันหน้าไป
เอาไม่ได้นะ อ่า ก็ดีนะครับปีนี้
อ้าวพวกเรา เข้าแถวเลยค่ะยืนกันฟังฟัง ยืนให้สวยงามเดี๋ยวถ่ายรูปค่ะ อ้าวเรียบร้อยแล้วเหรอห่วย ไม่จะหายเป็ด ยางเบิร์นเบิร์นอยู่ ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ พวกเราได้ยินไหม ได้ยินค่ะ รวมรวม เดี๋ยว นายก อ๋อเอานี้ดีกว่า นายกคะขอโทษค่ะ
ไม่ได้ได้ยินไหมครับ ไม่ไม่นี่แหละ บางบางผมว่ามันอยู่ไกลหรือเปล่า
พี่หวัดปิดปิดเพลงเลยได้ปะ ไม่ไกล
จริงมันน่าจะดังนะ
ดังมีอยู่ เออดังมีอยู่ตัวนี้ตัวนี้ล่ะ ฮัลโหลฮัลโหล test one two ฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหล
มันไกลไหมครับ
ฮัลโหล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 
ไม่ไม่ได้ยินนะ
ได้ยินไหมคะ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินผมสองไมค์เลยนะ <laughs> เอาละ วันนี้เล่นควงไมค์เลยครับ
ฮัลโหล
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
ได้ยินเนาะ <laughs> ควงไมค์กันเลยอ้าวนี่ไงมาแล้วเห็นไหมเนี่ย แสดงว่า
เดี๋ยวค่อยจัดก็ได้ค่ะฟังฟังท่านก่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปรับไม่เป็นพี่วัดอะไม่เป็น
<laughs>
ไม่แข็งเลยเห็นไหม
พี่บัสไม่เก่งเลย
<laughs> นะ ไม่แข็งนะพี่รุ้งนะ
ใช่
อ่า
แย่มาก
นะครับ ตอนนี้สองไม้เลยตอนนี้ดัง สองไม้ระวังพวกเราจะโดนสองไม้นะ <laughs> นะครับเออผมกลัวได้มีผู้หญิงเนี่ยเลยผู้ชายมีอยู่หนึ่งสอง <laughs> นับได้ผู้ชายนะครับสามนะครับกับช่างภาพนะครับเออวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ มันเลิกดีปีนี้ก็ดีนะครับ เป็นเลิกที่ดีนะครับของ เอ่อของปีนี้นะครับ ก็ทาง งบประมาณในส่วนของคณะกรรมการนะครับ ก็มีคุณหมอยงด้วยเป็นคณะกรรมการของสปทชนะครับ ได้อนุมัติโครงการ เต้นอาราบิกนะครับ ในหมู่บ้านพฤกษาสี่นะครับสองไมค์ก็ไม่ดีนะถือสอง <laughs> ระวังให้ดีนะครับสองอันมันหลุดได้นะหลุดไปอันหนึ่ง นะครับ อย่าให้เผลออย่าให้เหมือนน้องพรอย่าเพิ่งปรับมากนะเดี๋ยวเหมือนน้องพรกลายเป็นสามไมค์นะฮะ <laughs> นะครับ ก็วันนี้ วันนี้อ๋ออันนี้ดังกว่านะครับ แสดงว่าคนที่ไม่ดังคือตายไปแล้ว <laughs> นะครับ ก็วันนี้ก็ พวกเราจะได้ออกกำลังกาย โดยงบของสปทชนะครับ ของตำบลมหาสวัสดิ์ของเรานะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ก็ชักชวน พี่น้องกันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ คุณหมอยงจะได้ผ่อนหนักผ่อนเบาไปนะครับ จะได้ไม่มีคนเจ็บป่วยได้ไข้เยอะนะครับ หมอยงเป็นคุณหมอที่ดีนะครับสำหรับพวกเรา นะครับ โครงการทำโครงการหลายๆโครงการด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ก็มาร่วมโครงการด้วยกัน นะครับ ในส่วนนี้แล้วก็พวกเรา ในฐานะกรรมการ นะครับสปทชนะครับ ก็จะดำเนินการต่อไปของปีหน้าถ้างบมีนะครับของสปทชปีหน้าก็มีคนร้องขอมาแล้วนะครับ ในเรื่องของ เอ่อในที่สถานที่คือ